สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้นะครับผมอยู่ที่อำเภอภูสิงห์ครับจังหวัดศรีสะเกษครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ครับสวัสดีครับ
เฮ็ด นะครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้มาพาพี่พาน้องนะครับมาเยี่ยม วัยรุ่นนะครับยังเป็นวัยรุ่นอยู่นะครับเห็ดซิ่งเพิ่นว่าแต่ว่าเป็นเห็ดฟางนะครับพ่อแม่พี่น้อง รายได้นี่บ่แม่นน้อยแต่ละมื้อนะครับรายได้บ่แม่นน้อยเพราะว่าตอนนี้เห็ดขายดีนะครับแล้วก็เพิ่นมีการเพาะนะครับเพาะแบบ สูตรพิเศษของเพิ่นนะครับมื้อนี้เพิ่นสิมาเผยเคล็ดลับนะครับพ่อแม่พี่น้องครับว่า การสร้างรายได้ของเพิ่นเนี่ยจากการเพาะเห็ดนะครับเพิ่นมีวิธีเฮ็ดจังไดแน่นะครับเดี๋ยวเราสิไปคุยกับน้องเพิ่นนำกันครับไปกันเลยครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องน้องต้อมบ่ครับเนี่ย
ครับผม
กำลังเฮ็ดหยังอยู่นอ
เก็บเห็ดครับ
เก็บเห็ด ปาดเห็ดคือเก็บง่ายแต่ครับ
เก็บจริงๆแล้วครับ
โอ้เก็บจังซี่นะครับโอ
บ่ บ่ต้องไปมุดปลามุดด้งเก็บดอกเก็บใน
บ่ต้อง
เก็บลงเรือน
เก็บลงเรือนเนาะ
ครับ
บ่ต้องไปหมดป่าหมดดงนะครับพ่อแม่พี่น้องครับนี่คือเห็ดน้องต้อมนะครับเป็นเห็ดฟางเนาะ
ครับผม
เห็ดฟางนี่เฮ็ดยากบ่
เอ่อเฮ็ดยากบ่เฮ็ดบ่ยากครับ
บ่ยากบ่
ครับแต่ดูแลจุกจิก
แต่ดูแต่มีการดูแลที่จุกจิกแน่
ครับ
นะครับแต่ว่าจุกจิกก็บ่เกินความสามารถของน้องต้อมไปได้
ครับผม
อ่าน้องต้อมมื้อนี้เป็นจังได๋พอเปิดเผยให้พี่ให้น้องฮู้อ่าฮู้ได้บ่
ครับ
ว่าวิธีการเฮ็ดเห็ดของเฮาเนี่ยเฮาเฮ็ดเฮาเฮ็ดแบบใดแน่กว่าจะมาเป็นรายได้ของเฮานี่แหม
ครับ
เฮ็ดได้อยู่เนาะ
อ่าครับผม
นะครับ
อ่าแต่ก่อนนี่ผมเฮ็ดกองเตี้ย เพาะกองเตี้ยมาก่อน
อ๋อ ครับ
อ่าบัดนี้ก็น้องสาวอยากให้เฮ็ดโรงเรือนอ่าย้อนเจ้าของเป็นสร้างอยู่แล้ว
ครับ ครับ
ก็เลยได้มาสร้างโรงเรือนให้กับน้อง เอาไปเอามาก็ถือเจ้าของดูแลเอง
อ๋อ ครับ
อ่าดูแลไปดูแลมาบัดนี้ก็เริ่ม ทำความเข้าใจกับเห็ด
อ๋อ
อ่าเห็ดต้องการอะไรเห็ดต้องการเท่าไหร่เห็ดต้องการเวลาไหน
ครับผม
บางเทื่อเฮาก็ต้องเบิ่งแค่อาการเขาเฮาก็ฮู้แล้วว่าอาการดอกเห็ดนี่มันขาดอีหยัง
อ๋อ
อ่า
ย้อนไปนี่น้องต้อมนี่เฮ็ดเห็ดมาโดนหรือยังครับ
อ่าแล้วเราสองปีครับ
ราวๆสองปี นะครับเริ่มต้นมาได้จังไหนเป็นก็คือว่าว่าหันนี่บ่
อ่านั่นแหละครับนอนจำเป็น
ย้อนจำเป็น
อ่าครับน้องเฮ็ดให้น้องสาว
ครับ
ครับเสร็จแล้วก็ได้ได้วิชามาใส่เจ้าตัวเจ้าของเอง
อืมเป็นหยังน้องต้อมคือเลือกที่จะปลูกเห็ดฟางครับ
อ่าหนึ่งก็คือเพาะตั้งแต่นับตั้งแต่มือวานเฉือไปสิบเอ็ดมือได้ขายเลย
ครับ
ครับแล้วก็รายได้มันก็โอเคเพราะว่า เนี่ยเบิ่งติจากดอกโล
โอ
อ่าถ้าเป็นเห็ดนางฟ้าถามแน่จากดอกโล
้ ครับ ครับ
ครับโลละแปดสิบ
อืม
ราคาส่ง นั่นแหละครับราคาเพราะว่ามันก็บ่คือเห็ดนางฟ้าเพราะว่าเราบ่ต้องไปอัดก่อนบ่ต้องไปซื้อก่อนเขา
ครับ
ผมซื้อหัวเชื้อมายี่สิบสี่ก้อนเนี่ยเห็ดทั้งเบิดเนี่ยผมใส่เชื้อแค่ยี่สิบสี่ก้อน
อ๋อ ก็คือ ทุกเอ่อในโรงเรือนของเฮานี่ประมาณหกหกแปลงเนาะ
ครับผม
หกหกแปลงนะครับหกชั้นนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเพิ่นใส่ก่อนเชื่อแค่ยี่สิบสี่ก่อนแค่นั้นนะครับแล้วก็สามารถมาจริงๆเราเฮ็ดฟางเนี่ยไอ้ก็ชอบกินเด้
อ่าหกชั้น ยี่สิบ ครับผม ครับ
นะครับหลายๆคนเขาก็มักแม่นบ่เพราะว่าแกงก็ง่ายเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ง่ายนะครับเป็นที่ต้องการของตลาดก็เฮ็ดให้อ่าน้องต้อมนะครับเพิ่นประสบความสำเร็จในการเพาะเห็ดนะครับเดี๋ยวเลี้ยวไปก่อนสิมาอ่าเว้าเรื่องการเพาะนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเห็นตัวนี้อีหยังก่อนนี่เขาเอิ้นอีหยังก่อนนี่
ครับ ตลอดครับวัดอุณหภูมิ
ปลาหลอด
ครับอุณหภูมิในโรงเรือนจะดีที่สุดก็คือสามสิบสององศา
อ๋อ
อ่าช่วงนี้พายุเข้าเนาะพายุหยัง
พายุ
โน
โนรูครับ
อ่าโนรู
บ่แม่นลูกกูแม่นว่า
ฝนเบิดมือเบิดเว้นตอนนี้ก็คืออ่าผมจะเช็คตอนนี้ได้อยู่ที่ยี่สิบเจ็ดองศาก็ถือว่าบ่น่าเกลียด
<laughs> อ๋อ
มีเทิงแล้ว
ครับ
บ่แมนทางล่างก็มีเด้
กลางล่างก็มีอ๋อนี่นี่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับตัวสำคัญเลยเนาะ
ครับ อ่า อ่า อันนี้ได้ยี่สิบหกองศา
ครับ
ครับ
ข้างล่างยี่สิบหกข้างบนยี่สิบเจ็ดครับพ่อแม่พี่น้องครับ
อ่า ครับ
อันนี้จริงๆแล้วน้องตอมเพิ่นว่าอ่าอุณหภูมิที่เหมาะสมกับการเพาะเห็ดนะครับอยู่ที่สามสิบสองนะครับเดี๋ยวน้องต้อมล่องเกินเกินย้อนไปว่ากว่าจะมาฮอดมือเก็บนี่เฮาเฮ็ดจังไดเนี่ยขั้นตอนที่แรก
สามสิบสองครับผม อ่าขั้นตอนแรกหนึ่งทำสำหรับมือใหม่เลยอ่าหนึ่งคุณต้องมีโรงเรือนซะก่อน
ครับผม อืม
ครับคุณต้องสร้างโรงเรือนซะก่อนจะเป็นแบบไม้แบบเหล็กแบบเสาปูน
ครับ
ก็ได้อยู่ที่ว่าต้นทุนราคามันก็บ่คือกัน
ครับ
อาอย่างที่เห็นผมเนี่ยเป็นเหล็กอ่าเป็นเหล็กนี่เรือนนี่เฮ็ดเองบ่บ่รวมค่าสร้าง
อืม ครับ
หกหมื่นห้า
โอ้
ครับ
ตัวนี้เฉพาะโรงเรือนหกหมื่นห้า
เฉพาะโรงเรือนครับจะเห็นว่ามันเป็นเหล็กเนี่ยเป็นเหล็กท่อน้ำ
ครับ
อ่าเหล็กท่อน้ำจากการสนิมได้ดี
ครับ
ครับแต่ถ้าเกิดเป็น โรงเรือนไม้ผมลงทุนแค่ห้าพัน
อ๋อ
ครับห้าคูณสิบขนาดโรงเรือน
ครับสำหรับมือใหม่น้องต้อมก็ว่าเอาเอาแค่ไม้พอกับพ่อก่อนเพราะว่าบ่ฮู้ว่าจะเฮ็ด
อืมครับผม อ่า
ได้เวลาโดนปานใดแม่นบ่แต่ว่าคันสิเฮ็ดเป็นอาชีพคันรู้สึกว่าประสบความสำเร็จแล้ว
ใช่ใช่ครับ
ก็ขยับมากขึ้นน้องต้อมก็คือเป็นโรงเรือนเหล็กนี่น้องต้อมว่าจะดีกว่าตอบโจทย์กว่านะครับเพราะว่าลงทุนลงทุนครั้งครั้งเดียวเนาะ
ครับผม
กับโรงเรือนแบบนี้นะครับแต่ว่าคันพ่อแม่พี่น้องทุนน้อยนะครับแต่ว่าอยากเฮ็ดก็ลองเฮ็ดโรงเรือนใหม่เบิ่งก่อนนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ครับได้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 
เออแล้ว
มันเจ้ากับ เก็บมาผมจะบอกที่ว่าอันนี้ตัวนี้เออตัวนี้พร้อมเก็บแล้ว
ตัวนี้
นี่นี่นี่ ไหนหอดมาละมาผมที่ตะกร้า อ่านั่นละ
อ่าครับน้องต้อมวิธีเก็บเห็ดนี่เขาเก็บจังไหนนอน
อ่าสำหรับเห็ดเฟืองเก็บบ่ยากหรอกครับ
ครับ
ครับสูตรมันมาโหลด
อ๋อ
นี่
ครับ
ครับแต่ว่ารูปทรงดอกขนาดดอกหาลังเทือสำหรับมือใหม่แล้วเขาจะคิดว่าดอกมันต้องใหญ่จะเก็บได้ที่จริงไม่ใช่ รูปทรงมันต้องเป็นเอ่อรูปทรงไข่
ครับ
ครับประเภทนี้คือต้องเก็บเลย
อ๋อเป็นไข่แบบนี้
ครับครับ
เก็บแล้ว
ครับ
พี่น้องครับ
ถ้าเป็นกลมเหมือนลูกปิงปองประเภทนี้อ่ามันมันมันยังโตได้อีก นี่แหละ
ครับ
ก็คือรูปทรงได้สีหน่อยสีใหญ่ก็เก็บได้เบิด
อ๋อครับ นี่นะครับผมพี่น้องวิธีเก็บก็คือเอาเป็นรูปไข่ก็สามารถเก็บได้แล้วนะครับจะจะพ่อหมอนะครับน้องต้อมว่าพ่อพ่อหมอกับการกับการเก็บนะครับมันนี่ตั้งแต่อ่าการเริ่มต้นการลงเพาะเห็ดเนี่ยลองอธิบายให้พี่ให้น้องฟังเบิ่งน้องต้อมเฮ็ดจังไดแน่
กระบวนการเพาะถ้าเกิดข้ามจากโรงเรือนไปอ่าหนึ่งสร้างโรงเรือนมีทางอบไอน้ำกระบวนการเพาะหลายๆคนจะมีวัสดุเพาะที่แตกต่างกันส่วนตัวแล้วผมจะใช้เป็นวัสดุเพาะกากมัน กากมันก็จะเป็นรอบนี้ผมใช้เป็นกากล้างกับกากแป้ง ราคากากนั้นก็จะไม่เหมือนกันอีกเพราะแต่ละพื้นที่ มันคนละลงแป้งแต่ละพื้นที่คนละรถรับส่งของผมนี่สั่งมาสิบตันกากล้างแป้งนะ กากล้างอยู่ที่หกตันกว่ากากแป้งที่สามตันกว่ารวมๆแล้วมันสิบตันสี่สิบโล ราคาอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อย บางพื้นที่เนี่ยตันละเป็นพันนะครับ
ครับ
ครับสิบตันนี่ก็เป็นเงินหมื่นนะครับ
อ๋อของน้องต้อมนี่สิบตันอยู่สี่สี่พันเก้า
สี่พันเก้า
สี่พันเก้านี่เฮ็ดเฮ็ดจากโรงเรือน
ได้สองครับ
ได้โรงเรือนแบบนี้คือคือสอง
ครับผม
เอาบันนี้ลงทุนลงแต่ละโรงเรือนเนี่ยเบิดเบิดประมาณเท่าไหร่
อ่าเราเราสี่พันห้าพัน
ครับ
ครับเราเรานี้เพราะว่าหัวเชื้อหัวเชื้อก็ผมสั่งของเอ่อปาตันมาเนี่ยก้อนละยี่สิบบาท
อืม
รวมส่งนะครับ
ครับ
ก็อย่างที่ผมบอกทั้งหมดเนี่ยยี่สิบสี่ก้อน
ยี่สิบสี่ก้อนละยี่สิบกะ ปุ๊บประมาณห้าร้อยซะ
อ่า
นะครับลงทุนห้าร้อยนะครับค่าหัวเชื้ออยู่
ครับแต่ว่าหัวเชื้ออันนี้แค่หัวเชื้อ
ครับ
ก็จะมีพวกปุ๋ยคอกอ่าลำออน
ครับ
อาหารเห็ดเงินล้าน อ่า ภูไม้โดโลไม้
ครับ
แล้วก็ อี เอ็ม กากน้ำตาล
ครับ
ครับ
ก็มีส่วนผสมนี่แหละ
ครับอ่า
ส่วนผสมเหรอครับกะ เขาก็เอามาคลุกเคล้าเอามาเห็นนั่นกกรรมตามกรรมกรรมวิธี
การกรรมวิธีถ้าเกิดไล่ไล่เริ่มไล่เริ่มก็คือต้องหมักกากมันก่อน
อ๋อ
หมักกากมันมีอะไรมั่งอ่าปุ๋ยคอก
ครับ
อ่าปูนขาวหรือว่าโดโลไม้ก็ได้
ครับ
อ่าภูไม้ อาหารเห็ดเงินล้าน
ครับ
ลำออน อี เอ็ม กากน้ำตาลจะมีที่เจ็ดข้อ
โอ
ครับห้มักก่อนนะครับหมักอย่างน้อยๆผมจะหมักอยู่ที่สี่วัน
ครับ ครับ
ครับถ้าเกิดเป็นกากที่มันเก่าแล้วกากอย่างเช่นจะเห็นว่าผมเอามากองไว้ตรงนั้นอันนั้นยังไม่ได้หมักใช้
อืม
อย่างเช่นตัวนั้นผมจะเอามาผสมแล้วขึ้นเลยผสมเจ็ดข้อเมื่อกี้
อ๋อ ครับ
แล้วเอาขึ้นเลยเพราะว่ากากมันเกิดการย่อยสลายแล้วเราไม่ต้องไปหมัก อ่าอ่าหมักเสร็จแล้วมีอะไรต่อพอครบกำหนดที่เราจะเอาขึ้น
ครับ
เอาขึ้นเนี่ยจะเห็นว่าผมทำพิสดารหน่อยอ่า
ครับเออเป็นยังเขาต้องเฮ็ดเป็นเป็นแปลงจังซี่ครับ
อ่า อ่าผมเป็นคนชอบทดลองเป็นคนชอบที่ศึกษาแบบถ้าคิดว่ามันดีผมจะทำเลย
ครับ อืม
ครับ ปกติแล้วมันจะเป็นแปลงยาวไปเหมือนเลยอ่าที่จริงแล้ว
ครับครับครับ
ตัวนี้ผมไม่ได้ตั้งใจให้มันออกดกหรอกนะครับแต่ว่าสภาพอากาศมันบังคับ
บูครับพ่อแม่พี่น้องครับเดี๋ยวให้กล่องเป็นแผ่นมาฟังนี่
ครับ อ่า สภาพอากาศมันบังคับ
แบบ แบบดกนะครับ ตัวนี้ครับพ่อเก็บแล้วนะครับ
ครับพ่อเก็บอ่าเริ่มเริ่มปีแล้วเห็นป่ะเนี่ย
นี่ครับ ดกอีหลีนะครับแต่ว่าน้อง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 ตาน้องต้อมเพิ่นว่าบ่ได้จำเป็นต้องอยากให้ดกปานใด
บ่ได้ตั้งใจเห็นให้มันดก
บ่ได้ตั้งใจแต่ว่าอันนี้คือแบบ
สภาพอากาศมันบังคับ
สับโอ้ยเบิ่งนะครับพ่อแม่พี่น้องครับขาวไปเหมือนเลยนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ตัวนี้อ้าวต่อต่อต่อ
ครับอ่าไปหอดสายแล้วเมื่อกี้
ไปฮอดว่ากำลังใส่ใส่เจ็ดอย่าง
อ่าอ่ากำลัง อ่า
ใส่เจ็ดอย่างครับ
เจ็ดอย่างอ่าเจ็ดอย่าง ขึ้นกากมัน
ครับผม
บางคนก็จะทำเป็น
เป็น
เป็นเรียบเป็นแปลงหมดเลยอ่าส่วนใหญ่แล้วจะมีแต่แบบนั้นอ่าประเภทนี้ก็น้อยนักน้อยหนาที่จะเจอ
อ่าเป็นแปลงเดียวแปลงเดียว ครับ ครับ
เพราะว่าเพราะอะไรกากแน่เบิงมันเกิดขึ้นสูงเนาะ
แม่นครับ
อ่าแต่ถ้าเกิดเอาเอาส่วนนี่มาใส่หมองนี่มันก็แปะแปะแปะ
อ๋อ
แมนบ่ล่ะ พอเราเราเราเอากากขึ้นมาสูงอะไรจะเกิดขึ้นความร้อนวัสดุเพาะเดี๋ยวเอาเอาปลอดมาปากเบิง
ครับ เอาปลาหลอดมาเดี๋ยวได้ได้ปักปลาหลอด
อ่า
นะครับ นี่นะครับ
อุณหภูมิในวัสดุเพาะก็มีส่วนนะครับอ่าถ้าเกิดอุณหภูมิสูงเห็ดของเราจะดอกค่อนข้างใหญ่และโตเร็ว
อ๋อ
อ่า ไม่ใช่ว่าแค่อุณหภูมิในโรงเรือนอย่างเดียว
ครับ
มีอุณหภูมิชั้นเพาะด้วย
อืม
อ่าดีๆเลยอุณหภูมิของวัสดุเพาะเนี่ยจะอยู่ที่สามสิบห้า
ครับ
อ่าสามสิบหก สี่สิบ
อืมให้
อ่าตอนนี้ขึ้นไปที่ที่สามสิบเท่าไหร่แล้วน่ะ
สามสิบแปดครับ
อ่าครับ
ตัวนี้คือคือดีแมนบ่
ครับดีครับมันเนื่องจากช่วงนี้บอกตรงว่าพายุเข้าถ้าเกิดวัสดุเพาะไม่ร้อนนะครับเห็ดจะทุเรศกว่านี้อีก
อ๋อ ครับ อื
อ่าแต่ดีแต่ว่าวัสดุเพาะให้ความร้อนที่สูง
ม ครับ
มันก็เลยจะเอ่อเกิดการเลี้ยงความร้อนพวกนี้ออกมาเลี้ยงในโรงเรือนด้วยแล้วก็ความร้อนตัวนี้จะดันสารอาหารและดันน้ำเข้าสู่ดอกเห็ดดอกบางดอกนั้นขยายดอกไม่ทันมันจะระเบิด
อืม ครับ โอ้โอ้จะจะย่างตัวนี้เนาะครับเนาะ
อ่าอันนั้นอันอันนั้นมันมันบาน
อ๋อมันบางเนาะ
อ่าเดี๋ยวเห็ดระเบิดเดี๋ยวพาไปดู อยู่อยู่ทางนี้
อ๋อ ครับ นี่กันนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
อ่า มาทางนี้นะครับ
ตามมาตามมาครับ
พามาเบิ่งเห็ดระเบิด
ตามมาตามมา
เห็นปะ
อ๋อ
นี่ นี่คือคือเห็ดระเบิด
ครับ หยิบมาเลยครับ เดี๋ยวให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งน้ำ
นี่เห็ดระเบิด
ตัวนี้ตัวนี้คือเขาจะบอบอเป็นดอกนะครับ
อ่ะ ครับอันนี้ก็คือ
เขาบอตูมเนาะ
ครับ
เขาจะแตกก่อน
เขาเขาจะแตกก่อนมันปกติเห็ดบ้านมันบานอยู่หัวแม่น
แมนแมนครับ
อันนี้มันจะแตกอยู่ฐานเนื่องจากความร้อน
แมนครับ แสดงว่าพิษพิษหม่องแมนบ่ที่จริงตรงบานอยู่หัวแมนบ่โอเคแสดงว่าบานพิษหม่องนะครับอันเนี้ย
อ่ะ ครับครับ อ่ะ มันบานพิษมอง
บานข้างล่าง
ประเภทนี้เขาเรียกว่าเห็ดระเบิด
ครับ
เห็ดระเบิดก็คือความร้อนและสารอาหาร
อ๋อ
เข้าไปเยอะมากเกินไป
ครับ
เสร็จแล้วดอกขยายดอกไม่ทัน
ครับ
พอขยายไม่ทันเสร็จแล้วมันก็ระเบิดออกมา
อ๋อจริงๆเราต้องบานแบบนี้
อ่ามันต้องระบาดที่หัว
นี่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับอันนี้คือคือคือถูกต้องนะครับ
ครับ อ่าในช่วงในช่วงความร้อนสูงมันเป็นเรื่องปกติที่มันจะระเบิด
ครับ
ครับแต่ว่ามันเป็นผลดีไหมมันก็เป็นผลดีเพราะว่าความร้อนมันจะอยู่ได้นานเพราะว่าความร้อนของเราสูงอยู่แล้ว
อ๋อ ครับ
มันจะอยู่ได้นาน ไหนนออ่าตัวนี้ก็ระเบิด นี่แตกเพอเวอร์
อ๋อนี่เนี่ยพูดพูดว่าไปพี่น้องเบิ่งครับ
อ่า นี่มันจีแตกจังสิเห็นระเบิด
อ๋อมันจะแตกสิคือคือเป็นจังไหนผลผลลัพธ์ออกมาแบบนี้คือ
อ่า
ตลาดเขาต้องการบอ
<laughs> บัวครับแต่เอาไปขายมันก็ได้ครับ
แต่ว่าเขาหันบอมากมันบ่
ครับเขาบอกมาคือเห็ดเห็ดมันไม่สวย
นี่ครับ เห็ดมันไม่สวยนี่คันคันเป็นแบบนี้เนาะ
ครับ อ่าครับมันต้องอ่ามันต้องทรงอ่าประเภทนี้
ตัวนี้ โอ้ยเกือบซ้ำกำปั้นนะครับพ่อแม่พี่น้องครับใหญ่แฮะ
ครับ
นะครับเห็ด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 ใหญ่ดีครับ
นี่แหละเพราะว่าสารอาหารและความร้อนอย่างที่คุยไปเมื่อกี้เรื่องทำไมต้องเอามาทำอย่างนี้
ครับ
ผมตั้งใจจะให้เห็ดมันวิ่งตรงอ่าวิ่งขอบ
อ๋อ ครับ
ผมตั้งใจให้เห็ดมันวิ่งขอบแล้วเห็ดจากการวิ่งขอบเสร็จแล้ว มันดียังไงเห็ดอาจจะไม่ดกก็จริงแต่เวลาความร้อนในวัสดุเพาะของของเราค่อยๆลด
ครับ
เห็ดก็จะค่อยๆปีนขึ้นไปเกิด
อ๋อ
อ่า ก็คือจะได้เก็บเนี่ยขอบเนี่ยแบบดอกจะสวยมากสวยสวยกว่านี้อีก
ครับ ครับ
แต่ว่าอันนี้ก็คือสภาพอากาศมันมันบังคับพายุมันเข้า
อ๋อ ครับ
ครับมันก็เลยออกมาเป็นแบบนี้
ครับ
อ่าทั้งทั้งที่ไม่ได้ตั้งใจจะให้มันดกเลย
ครับ ตัวนี้คืออ่าที่พูดถึงนี่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับคืออ่าสภาพอากาศนะครับอ่าความ
อ่า
ก็คือความร้อนของของโรงเรือนนะครับอุณหภูมิภายในโรงเรือนแล้วก็อุณหภูมิ
ครับ ชั้นเพาะ
ชั้นพอนี่คือสำคัญนะครับเดี๋ยวเขาบอกต่อว่าวัสดุที่เขาเอามาเตรียมมีอย่างแหน่ในการในการเอามาเฮ็ดนี่เอาเบาเบาไม่มึง
ครับ อ่า วัสดุเพาะอ่าที่เอามาเพาะเห็ดอ่าหลักๆแล้วผมจะเพาะจากกากมัน
ครับ ครับ
กากมันมีจะมีสามประเภท หนึ่งกากดิน
ครับ
อ่ากากดินสองกากล้าง
ครับ
สามกากแป้ง
ครับ
หรือกากสดอ่า
ครับ
บางครั้งผมก็เล่นเป็นกากดินกากแป้ง
อืม
อ่าเพราะว่ากากดินตันละสิบบาท
ครับ
ครับ แต่ว่าค่าขนส่งนั้นก็เท่าเดิมอ่า
อืม
กากกากแป้งอ่าตันละร้อย
ครับ
อ่ากากล้างตันละสองร้อยห้าสิบ
ครับ
อ่าแต่ละกากแต่ละพื้นที่ราคาก็ไม่เหมือนกัน
อืม
นี่แหละ
นี่แหละ
แต่กากอะไรอะไรดีที่สุดก็คือกากล้างเพราะกากล้างมันไม่มีดินปน
ครับ
มันเนื้อกากมันเพียวๆ
อ๋อ ครับมันจะมีแป้งอยู่นะแม่นบ่
ครับ อ่ากากแป้งอ่ะมันมีแป้งอยู่นั่นเนื่องจากมันมีเศษหัวมัน
ครับ แมนแมนมันยังมีเศษอยู่อันนั้น
อ่า อ่ามีเศษหัวมันก็คือ
เปลือกมันล่างนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
อ่านั่นแหละครับ เศษเล็กเศษน้อยแต่ถ้าเป็นกากดินเป็นหยังหนาฝนผมบ่อยากใส่
ครับ ครับ
เคยลกมันหนาฝนบ่
อ๋อ มันมันมี
ดินมันหลาย
ดินมันหลาย
อ่าดินมันหลายเสร็จแล้วมันไปลงแป้งเขาก็ไปฮอนเอาดินออกไปล้างออก
ครับ
มันไปใส่มาแต่นี่มันก็เอาไปกองไว้เฮาก็ซื้อมามีแต่ดินกากซาก
อ๋อ ครับ
ก็เลยฝนตกอ่าช่วงนี้พายุเข้าผมก็เลยเล่นเป็นกากล่าง
ครับเป็นเปลือกมันล่างเนาะ
ครับ ครับ กากล่างแป้ง
นะครับ ครับผม
ก็ปริมาณก็จะเป็นกากล้างหนึ่งกากแป้งหนึ่งหรือว่ากากล้างสองกากแป้งหนึ่ง
ครับ
ครับปริมาณที่ใช้
ตัวนั้นรายละเอียดจังโทรมาถามน้องตามเอ้ยน้องน้องต่อมเพิ่นได้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับเดี๋ยวถามต่อไปนะครับว่าอ่าพ่อเฮาเพาะแล้วนะครับเฮาเฮาเขาเอิ้นว่าเฮ็ดหยังก่อนเนี่ย
ครับครับ ครับ
เฮาเฮาเตรียมวัสดุเรียบร้อยแล้วบัดนี้เฮาไปเฮ็ดหยังต่อ
ครับ อันนี้ขายครับ
ครับ
โรงเรือนละหนึ่งพัน
อ๋อ
ขายครับกากมันพวกนี้มันเป็นเอ่อถ้าเป็นย้อนไปถึงการหมักปุ๋ย
ครับ
ย้อนไปถึงการหมักปุ๋ยเนี่ยช่วงเขาหมักเนี่ยความร้อนจะสูง
ครับผม
ทำไมเขาไม่เอาไปใช้ตอนมันเกิดความร้อน
อ๋อ
การที่จะเป็นปุ๋ยหมักได้มันต้องเย็นก่อน
ครับ
มันต้องเย็นแล้วเราถึงเอาไปใช้เป็นปุ๋ยหมักได้
อืม
แต่เห็ดฟางเราใช้ตอนมันเกิดความร้อน
ครับผม
แต่ตอนมันเย็นเราไปทำปุ๋ย มันจะได้สองต่อ
อ๋อ ครับผมอ๋อหมายหมายถึงว่าน้องตอมว่า คันคันคันเฮาโละแล้วเฮาเอาไปขายลงเรือนละพัน
ครับ ครับ
นะครับขายไปเขาเฮ็ดปุ๋ยมาแต่ว่าเมื่อกี้เดี๋ยว
อ่า
ไอ้ไอ้ถามมาจั่งซี้ไอ้ถามมาอ่าพ่อเฮาได้วัสดุแล้วเฮาเตรียมแล้วจักมื้อเฮาจังสิได้เก็บขายบัด
อ๋อ ได้วัสดุเพาะอ่าได้วัสดุเพาะคือได้วัสดุเพาะมาแล้ว
แม่นครับ ครับผม
หนึ่งต้องมาหมักก่อนขั้นต่ำสี่วัน
ครับผม
อ่าหมักเสร็จเอาขึ้นโรงเรือนเอาขึ้นโรงเรือนเสร็จแล้วก็มามาเฮ็ดส่งอ่าเฮ็ดส่งเสร็จเอาส่งได้ก็แล้วแต่
อืม ครับ ครับ
อ่าเสร็จแล้วก็มีการหว่านแต่งหน้าชั้น
ครับ
ส่วนผสมการหว่านแต่งหน้าชั้นอ่าจะมีปุ๋ยคอก
ครับ
อ่าปูนขาวหรือโดโลไมต์ก็ได้
ครับ
อ่า ลำอ่อน
ครับ
อย่างอีนอกขอหนึ่งลืม
ลืมนะครับ
เอออย่างวะปุ๋ยคอกลำอ๋อ ปุ๋ยคอกลำอ่อน โดโลไมต์หรือปูนขาวปุ๋ยสูตรเสมอสิบห้า
ครับ
สิบห้า สิบห้าปุ๋ยสี่สิบหกศูนย์ศูนย์ห้าข้อ
ครับ ห้าคอ
อ่าหวาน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 เสร็จแล้ว
ครับ วาน วานแต่งหน้า
ครับหวานแต่หน้าชั้น
ครับ
แล้วก็รดน้ำอ่ารดน้ำเสร็จแล้วก็คลุมผ้าโรงเรือนปิดรูอากาศให้หมดให้มิดชิดแล้วก็กบชายผ้ายางให้หมดอบไอน้ำ
อืม ครับ โอใบน้ำ
การอบไอน้ำก็คล้ายๆการนึ่งมันจะมีไอน้ำเข้ามาอ่าเหมือนเหมือน
สำคัญแม่นบ่ก่อนนี่สำคัญมัน
ครับสำคัญผมบอกตรงๆว่ารอบนี้ผมอบไม่ได้
อ๋อ ครับ
ครับปัญหาจะมีอ่าปัญหาจะเกิดก็คืออ่าลาขาวลาเขียวอ่าลาขาวผมกำจัดไปแล้ว
อืม ครับ
อ่าตอนนี้ถ้าจะเจอก็จะเป็นลาเขียว
ครับ
อ่าแต่ว่าก็ยังกำจัดอยู่แต่ว่าถ้าเกิดดูแลเป็นมันก็ไม่อาการหนัก อ่า
อ๋อ ครับ
ใส่นอลาเขียว
ล่าเขียวนะครับพ่อแม่พี่น้องครับหายากยาก
นี่บ้านเลย โอ้นี่พอแล้วนี่นี่ลาเขียวหน้าตาเป็นสิ
ครับตัวนี้
ไอ้ประเภทนี้เขาเรียกว่าลาเขียวแห้งลาเขียวขี้ม้าไม่ไม่ใช่ปัญหาลาเขียวที่ที่ที่น่ากลัวที่สุดก็คือ
อ๋อ
มันจะขึ้นขาวๆก่อน
อ๋อ
มันเกิดบ่ค่อยสิเห็นหนึ่ง
บ่บ่มีอ่าบ่มีเอาละ
อ่ะบ่มี
ละไว้ก็คือของนี่เพิ่นเฮ็ดดีนะครับบ่แม่นของนะ
อ่ะ อ่าครับ ครับเพราะว่า
โรงนี่เพิ่นเฮ็ดดี
เพราะว่าถ้าเป็นมือใหม่ก็คือสิบ่ฮู้ว่าอันไหนลาเขียวอันไหนลาขาว
ครับ
อ่าแต่แต่ถ้าเกิดเป็นผมผมสิฮู้แล้วผมสิดูแลท่าน
อ๋อ
อ่า อ่าสิเห็นละอ่านี่เห็นละนี่อาการอาการกินของลาเขียวเป็นจังซี่
ครับอ๋ออ่ะหยิบ
นี่มันสิเน่า
อ่ะหยิบออกเลยหยิบออกเลยเดี๋ยว
อ่านี่
ครับ
อาการกินของราเขียวมันจะเน่า
อ๋อตัวนี้ตัวนี้คือปัญหาสำหรับ
อ่า ปัญหาถ้าเกิดอบไม่ได้
สำหรับสำหรับที่อบบ่ได้
อ่า ครับครับผมเพราะว่า
ครับ
พายุเข้า
อ๋อ
ฟืนเปียก
ฟืนเปียกเอามาใส่เอามาใส่อันนี้เอาเขาเอามาใส่คือเก่า
อ่า ครับ
บัดนี้ อ่าได้สวดได้ส่วนผสมได้การอบ
อ่าอบเสร็จแล้ว
นะครับ
มีการหว่านเชื้อ
หว่านเชื้อเรียบร้อยแล้วครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปไปส่วนผสมการหว่านเชื้อเลย
ครับผม
อ่าอย่างเช่นเชื้ออ่าเชื้อที่ผมใช้แค่แค่ยี่สิบสี่ก้อนผมใส่แป้งข้าวเหนียวสองกิโล
ครับ
อ่าอาหารเห็ดเงินล้านสองกิโล อ่าลำอ่อนสี่กิโล
ครับ
แล้วก็หว่านหว่านเสร็จแล้วเราก็อ่าลดน้ำถ้าเกิดวัสดุเพาะของเราอ่าก่อนเราหว่านเชื้อเราจับมาปุ๊บเราบิด อุ้ยมันแห้งมันแห้งปุ๊บเราลดน้ำเยอะแต่ถ้าเกิดเราจับวัสดุเพาะมาปุ๊บเราบีบดูอุ้ยมันเปียกมันเปียกเนี่ยอย่าไปลดน้ำเยอะถ้าเกิดลดน้ำเยอะเกินไปเส้นใยจะเดินไม่สวย
ครับ ครับ อ๋ออันตัวตัวนี้เป็นเคล็ดลับเลย
อ่าให้ ครับครับจะดูตามอาการ
ตัวนี้เป็น
แห้งมากเราก็ให้มากแห้งน้อยเราก็ให้น้อย
ครับ
อืม
ตัวนี้น้ำก็สำคัญเนาะ
ครับ
น้ำก็สำคัญ
นี่แหละอย่างที่ผมพูดว่าเห็ดต้องการอะไรเห็ดต้องการเท่าไหร่เห็ดต้องการเวลาไหน
ครับ ครับ
นั่นแหละ
คันผู้ใดบ่เข้าใจก็โทรมาสอบถามน้องตามเพิ่นได้อีกนะครับ
ครับผม อันนี้มีอ่าเดี๋ยวไปเดี๋ยวเอาไว้ท้ายคลิปก็ได้สอนไอตัวสอนออนไลน์
เอาไว้ ครับครับตัวสอนออนไลน์เนาะบัดนี้เฮาเฮ็ดทุกอย่างเบิดแล้ว โอนไปแล้วเรียบร้อยจักมื้อได้เก็บเห็ดบาดนี้ครับ
อ่าหว่านเชื้อไปแล้วนับไปเลยสิบเอ็ดหมื่นสิบสองหมื่นได้เก็บเห็ด
สิบเอ็ด สิบเอ็ดมื้อสิบสองมื้อบัดนี้
อ่า
กำลังงามๆแบบนี้นี่จักมื้อนี่
อ่างามๆแบบนี้
ครับผม
งามๆแบบนี้ตัวนี้อยู่ที่ หกหมื่นครึ่งพอผมตัดใยตอนแรก
ครับ อ๋อ
อันนี้ตัดใยไปหกวันครึ่ง
ครับ
ครับเห็ดมาได้ขนาดนี้
โอ้นะครับอันนี้ก็เริ่มเก็บแล้วเนาะ
ครับครับเย็นนี้เย็นนี้จะครบเจ็ดวันเป็นหลังตัดใยเจ็ดวัน
โอ้เบิ่งเงานี่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับเอาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งโอ้ย นี่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับเงาเดียว บ่แม่นเกือบโลบ่ครับอันนี้
โอ้ได้อยู่ประมาณสี่ห้าขีดอยู่
โอ้มีแต่หัวใหญ่ๆ นะครับมีแต่หัวหัวใหญ่ๆนะครับพ่อแม่พี่น้องครับบัดนี้
ครับ
ฮู้เบิดทุกอย่างแล้วนะครับเรื่องรายได้เป็นยังไงครับ
อ่าเรื่องรายรายได้อย่างเช่นเรื่องนี้ผมเห็นแล้วผมก็เบิ่งแล้ว
ครับผม
ขั้นต่ำมีอยู่แล้วสองร้อยโล
ครับ
อ่าสองร้อยโลเนี่ยคูณกิโลแปดสิบบาท
คูณกิโลแปดสิบนะครับ
ครับ แต่ว่าเรือนนี้ผมตั้งอ่าตั้งใจไว้แล้ว มันมันได้มากกว่าสองร้อยโลอยู่แล้วแต่ว่าผมตีต่ำๆเรือนนี้ได้จะได้อยู่ราวๆสามร้อยกว่าโล
ครับตีไปสามร้อยเนาะ
ครับ อ่าสามร้อยโล
สามแปดสองหมื่นสี่นะครับผม
ครับสองหมื่นสี่หักต้นทุนที่เราซื้อเชื้อซื้อปุ๋ยคอกซื้อปูนขาวหรือว่าโดโลไมต์ก็ราวๆสี่พัน
ครับ อ๋อ
อ่า สี่พันเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่ากากมันสิบตันได้สองโรงเรือน
ครับ ครับ
อ่าอ่าสี่สี่สี่พันเก้าอ่าผมขอตีเป็นห้าพันไปเลยอ่า
อืม
ห้าพัน กากมันละสองพันห้า
ครับ
สองพันห้านู่นนี่นั่นอีกก็ผมตีไปเลยสี่พันที่เหลือก็สองหมื่นเต็มๆ
อืม ครับ
ครับ
สองหมื่นนะครับพอแม่น้องหักค่าใช้จ่ายแล้ว
ครับ สิบเอ็ดมื้อ
สิบเอ็ดหมื่นนะครับมีรายได้แสดงว่ากับเฉลี่ยเดือนหนึ่งขันเฮาเฮ็ดสามโรงเรือนเฮาก็เฮาเฮ็ดได้สามรอบเนาะเดือนหนึ่งเนาะเฮาก็จะมีรายได้อยู่ประมาณ
หกหมื่น
หกหมื่นนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ครับอ่าแต่ว่า เดือนหนึ่งบ่สามารถเฮ็ดหอดสามรอบหรอกเพราะว่าซ้ำเห็ดมันสิเบิด
อ๋อ
อ่ามันมันสิมีมันสิออกมาเรื่อยๆอีกค่อยๆออกจนกว่าความร้อนในวัสดุเพาะเราจะเหลือน้อยและสารอาหารในวัสดุเพาะจะเหลือน้อย
ครับ อ๋อเก็บบัดนี้เขาเก็บได้ประมาณจักชุดนี่แม่ลืมถามเลยนี่
อ่า ครับตัวนี้ถ้าเป็นสูตรตัวนี้จะเก็บได้อยู่เอ่อประเภทนี้มันจะมีตอหนึ่งและตอสองตอหนึ่งก็คือเก็บออกหมดเลย
ครับ ครับ ครับ
เก็บออกหมดเลยแล้วรอตอสองเกิดขึ้นมา
อืม
อันนี้คือเห็ดถ้าเกิดเห็ดเต็มแปลงแบบนี้นะแต่ถ้าเกิดเห็ดอย่างที่พูดพูดกันไว้ว่าผมจะเอาเห็ดวิ่งขอบ
ครับ ครับ
เห็ดประเภทนี้จะได้เก็บเรื่อยๆเห็ดจะค่อยๆปีนปีนปีนขึ้นไป
อ๋อ
อ่าเก็บจากมองนี้เก็บจากมองนี้แล้วก็แล่นขึ้นไปนี่
ครับ
พอเห็ดขึ้นมานี่แล้วตอสองมองนี้ปงน้ำดากแล้ว
อื
คือจะได้เก็บขายทุกวันเลย
ม ครับ
อันนี้เห็นแค่บนชั้นนะเคยก้มไปดูข้างล่างชั้นผมหรือยัง
นั่งนั่งนั่งครับ
อ่า
นี่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
อ่าไต่สัตว์ไปจังไหน
ใจสั้นครับ
นี่เด้
มีมีจอจอดอกเนาะ
อ่านี่นี่ทว่าตั้งพี่สีนชาติบัว
อ๋อนี่
นี่ นี่
นี่ครับพ่อแม่พี่น้องครับบ่ได้ขึ้นแต่ข้างบนนะครับ
ครับ
ข้างล่างก็มีคือการเด้อ
ครับข้างล่างก็มีซื้อเลขก็ถือทั้งเทิงข้างล่างแหละครับ
นะครับสื่อเลขทั้งบนทั้งล่างเด้อบานเนี่ยนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
เนี่ยมันสิปงยังสีเลยแต่ว่าอายุการจับเม็ดมันช้ากว่าหนึ่งวันมันก็เลยยังไม่พร้อมเก็บ
อื มครับ เป็นตอนซ่อนนะครับบอกได้คำเดียวก็คือว่าเป็นตอนซ่อนแห้งนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ครับ ครับ อ่าสำหรับอ่าเห็ดใต้ชั้นอ่าสสมมุติว่าเห็ดใต้ชั้นเนี่ยอ่าเห็นเห็นไหม
ครับ
เห็นเล็กๆไหมมันก็จะค่อยๆลามออกมาเนี่ยเห็ดประเภทนี้มันจะเก็บนานเพราะเห็ดมันไม่ได้เกิดเต็มไง
ครับ
มันจะค่อยๆลามออกมาจนจนเต็ม อ่าข้างบนเราก็ได้ข้างล่างเราก็ได้
อืม ครับ ได้สองได้สองอย่างตัวนี้เป็นที่มาของว่าเห็ดสิ่ง
นี่แหละ ครับ อ่าครับ
นะครับ <laughs> เพราะเรียกว่าเห็ดซิ่งนะครับตามชื่อเพิ่นนะครับ
ครับต้อมเห็ดซิ่ง
ต้องเห็ดซิ่งนะครับอันนี้ซิ่งบ่ว่าแต่เห็ดนะครับบ่แม่นน้องคนกับซิ่งคือกัน
โอ้ยบอกว่าอันที่ตั้งซื้อว่าตอนไม่สิ่งแม่ขาเขาเลี้ยง
โอ้
เผาๆแน่เขาด่าแม่แล้วโอ้ยคืนรถแดกกระจวดทันตัว
โอ้ย ครับคือบ่ท่านบ่ท่านขายแม่ค่ะมีเท่าไหร่กับบ่พ่อขาย
ครับ อ่าหาลังเทือเขาตัดตีนเห็ดพันแล้วอันแม่ค้าเพิ่งก็หาลูกค้าไปแล้ว
ครับ อื
อ่าบัดนี้ก็อันเห็ดก็ตัดตีนมันแล้วหาลังเทือผมเอาไปเอาไปทางสี่ตัว
ม ครับ โอ้
เอาไปสี่เลยครับเอาไปตัดญี่ปุ่นเลยครับ
ครับ เอาไปตัดเอาเองซะ
เออเอาไปนางตัดซอยก็ตัดน้ำ
ครับผม
มันบ่ทัน
บ่ท่านนะครับพ่อแม่พี่น้องครับอันนี้คือคร่าวๆนะครับพ่อแม่พี่น้องครับคร่าวๆวิธีการอ่าเฮ็ดเฮ็ดนะครับวิธีการไปถึงการตลาดการตลาดเป็นจังไดจนบ่พอขายคือเขาคือวานบ่
ครับ อ่าครับการตลาดการตลาดทางเฮาบ่ปานใดเด้
ครับ
อ่าถ้าเป็นการตลาดทางกาฬสินธุ์ฉะเชิงเทราอันนี้พ่อค้าแม่ค้าเขาสิหลาย
โอ
อ่าเป็นการการต้ลาดทางศรีสะเกษนี่บ่ปานใด
ครับ
หลักๆแล้วผมสิส่งอ่าแม่ค้าแม่ค้าที่เขาเอาไปขายพวกเอ่อขายกับข้าวขายผักสดขายหมูหยังพวกนี้
อืม อืมครับครับ
เขาก็สิเอาเจ้าละยี่สิบโลสามสิบโล
อืม
อ่าแล้วแต่แต่ละเจ้าก็ไปให้เจ้านี่เจ้านี่เจ้านี่ไป
ครับ
ครับบ่ซั่นบ่ซั่นเขาสิฟ้าวที่ลูกค้ามายืนถ่า
โอ
นั่นแหละครับ
้ ครับก็คือการตลาดกะมีเรื่อยๆเนาะ
อ่า ครับนี่เรื่อยๆครับโอเคอยู่
จริงๆจริงๆเห็ดฟางนี่เป็นอย่างที่ชาว ชาวบ้านเขาก็มากินเนาะ
ครับครับ
มากิน
อ่าสำหรับเห็ดฟางแล้ว เห็ดปราบเซียนอ่าถ้าในวงการเห็ดฟาง
ครับ ครับ
อ่าผู้ลังคนนี่มีประสบการณ์อาจสิหลักสิบปี
ครับ
อ่าหลักห้าปีผู้ลังคนก็ยังต้องติดต่อมาเรียนเพราะหยังเพราะยังแก้ปัญหาบ่ได้
อืม ครับ
เพราะว่ายังแก้เพราะเฮาบ่ฮู้อาการเขาปุ๊บเฮาก็สิดูแลรักษาบ่เป็น
อ๋อ
อ่าประเภทนี้อย่างที่ผมอย่างที่ผมบอกไปหนึ่งหันเห็ดต้องการอะไรเห็ดต้องการเท่าไหร่เห็ดต้องการเวลาไหน
ครับ ครับ ตัวนี้คือ อ่าน้องต้อมนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเพิ่นก็ได้แนะนำคร่าวๆนะครับคันอ่าสนใจนะครับสนใจอยากมีรายได้คือเพิ่นนะครับอยาก ทดลองนะครับอ้าวฝากพี่ฝากน้องเบิ่ง
อ่า อ่าสำหรับอ่าถ้าเกิดอยากติดต่อเข้ามาเรียนออนไลน์ก็มีนะครับอ่าต้อมเห็ดซิ่งอ่าสามพันจบครบสูตรสอนตั้งแต่เริ่มต้นถ้าเป็นมือใหม่ผมออกแบบโรงเรือนให้ด้วยเพราะผมเป็นช่าง
ครับ
อ่าก็ดูเอานี่ทำเองอ่าสภาพนี้ทำเองแล้วก็อ่าจะมีการดูแลอ่าไม่ว่าจะเป็นอ่าขนาดชั้นเพาะของคุณเท่าไหร่ผมจะคำนวณให้เลยว่าขนาดชั้นเพาะของคุณเนี่ยกี่ตารางเมตร
ครับ
ผมก็จะคำนวณให้ว่าหนึ่งต้องใส่กากมันขั้นต่ำเท่าไหร่ขั้นสูงเท่าไหร่และส่วนผสมการหมักมีอะไรมั่งกี่กิโลกี่ขีด
ครับ
ส่วนผสมแต่งหน้าชั้นมีอะไรมั่งกี่กิโลกี่ขีดเชื้อมีต้องใช้กี่ก้อนและมีส่วนผสมอะไรมั่ง
ครับ
อ่าหลังตัดใยไปแล้วผมก็จะดูแลว่าอาจจะโทรเช็คเช้าเย็นว่าเป็นยังไงวันนี้อุณหภูมิเท่าไหร่อ่าชั้นเพาะเท่าไหร่ความชื้นเป็นยังไงอาการเห็ดเป็นแบบไหน
ครับ อืม ครับ
บางคนไม่เข้าใจผมก็จะให้เขาถ่ายรูปแล้วส่งให้ผมเพราะผมจะได้ดูอาการว่าดอกเห็ดมันเป็นอะไร
อื
อ่านี่แหละครับ
ม ครับ ตัวนี้คือคำฝากนะครับคันอยากเฮ็ดนะครับอยากเฮ็ดก็โทรมาสอบถามเพิ่นได้นะครับเอาช่องทางการติดต่อ
ครับผม อ่าติดต่อก็ต้อมเฮดซิ่ง Facebook หรือโทรศูนย์หกสี่
ครับ
หนึ่งห้าหนึ่ง แปดศูนย์สามสี่
ครับผม
อ่าซ้ำอีกทีหนึ่ง ศูนย์หกสี่ หนึ่งห้าหนึ่ง แปดศูนย์สามสี่
ครับ ครับมื้อนี้นะครับผมกับน้องต้อมกาลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมสิเก็บเห็ดไปเรื่อยๆ
ครับผม ครับผม
นะครับมื้อนี้ขอขอบคุณและสวัสดีครับผม
ครับผมสวัสดีครับ